สวัสดีครับมาพบกับโคกหนองนานะครับ อีกครั้งนะครับ ก็พามาชมครับ ชมสวนนะครับ ยิ่งเข้ามาก็ยิ่งมีความสุขนะครับ เพราะว่าเราก็ได้เห็นต้นไม้เจริญเติบโตครับ จาก เป็นเด็กน้อยนะครับเพิ่งเป็นอนุบาลนะครับ แล้วก็ ขึ้นป หนึ่งครับ ผ่านไปหนึ่งปีนะครับผ่านไปหนึ่งปี ก็รู้สึกว่าต้นไม้ก็เจริญเติบโตขึ้นนะครับ ผลผลิต ก็มีให้เก็บนะเก็บทานเก็บขายได้มันบางส่วนนะครับ ตรงนี้ ก็ เป็นความสุขนะครับ เป็นความสุข ซึ่ง เอ่อมันอาจจะยังไม่เห็นผลรวดเร็วนะครับ นะแต่จะค่อยๆเห็นผลไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้เราอดทนนะครับ แล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีผลลัพธ์ออกมาอย่างอย่างเนี้ยครับ อย่างที่ โคกหนองนาหนองอีโรที่ทำอยู่นะครับ แต่ก็จะไม่หยุดนะครับ ก็พัฒนาขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ นะ ไม้ต่อไปเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ ก็เหมือน เหมือนเด็กน้อยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็ ว่าง นะไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนปีนี้ก็จะเห็น มีเขียวขึ้นนะครับ มีผลผลิตตามมานะฮะ มีส้มโมง นะครับกล้วยนะครับ มะเขือพวงแคกระเจี๊ยบนะครับ ทุกอย่างเราก็จะ ได้กินหมดนะครับ ตรงนี้ ขี้เหล็กนะครับ ชะอมนะครับ ส่วนไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ ก็จะเริ่มโตเติบโตแล้วก็ทยอยออกนะครับ ออกมาออกผลนะครับ เป็นอันดับต่อๆไปนะครับ พามาให้ชมนะครับ ยิ่งยิ่งทำยิ่ง มีความสุขนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ถึง ถึงเหนื่อยก็ นิดหน่อยครับ มีความสุขนะครับนี่นี่ต้นยางครับ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายครับ ยิ่งทำยิ่งเข้ามาอยู่เนี่ยครับ มันเหมือนกับ เหมือนมีออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนส่วนตัวในนี้นะครับ ร่มรื่นต่อไปจะร่มรื่นมากกว่านี้นะครับ นี่พยุงนะครับ พยุง มี ทั้งไม้เลื้อยอันนี้นี่มะนาวนะครับ มะนาว เราก็ปลูก ปนกันนะครับ นี่มันปูนะครับ ยางนะครับ มีหม่อนนะฮะ เดี๋ยวต้นยางเขาเจริญเติบโตก็จะเป็นร่มแล้วก็ สามารถมี เห็ดนะครับ เราก็สามารถเก็บเก็บได้อีกนะครับร่มรื่นนะครับ นี่น้อยหนาครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ตรงนี้ ผสมผสาน มีฝรั่งครับ นี่ไม้นี่มะฮอกกานีครับ สูง เท่ากับ เรานะครับ ปีเดียวนะครับ เจริญเติบโตดีมากนะครับมะฮอกกานีเป็นไม้ที่สวยงามนะครับ แต่แถบด้านฝั่ง ทางทิศตะวันตกทางนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีอะไรมากครับ นอกจากกล้วยแล้วก็ไม้ส่วนใหญ่เป็นยังเล็กอยู่นะครับ พวกไม้ยืนต้นต่างๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นยางต้นใหญ่นะครับ อยู่ประมาณสักห้าต้นนะครับ แถบนี้เดี๋ยวก็จะโตนะครับ โตไล่ๆแถบคลองไส้ไก่ย่อยก็จะเป็น เขาเรียก ผัก กั้นจองนะครับ หรือผักพายนะครับ กิน ใบก็ได้กินยอด กินดอกนะครับ ดอกดอก มาเก็บกินกับส้มตำกินกับน้ำพริกได้นะ วันนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะร่มรื่นครับตรงนี้นะ จะค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ปลาในหนองนะครับก็ มีนะครับ ก็ฝากคลิปดีๆไว้นะครับ โคกนาน้อยโลสวัสดีครับ